ไองานตะไคร้จบก่อนแล้วก็กลับทีเดียวเลยต้องสะดวก
แล้วมาอยู่ที่เนี่ยติดตามข้อมูลข่าวสารที่มันเกิดขึ้นผ่านทางไหนบ้างอะคะ
ผมยังไม่เคยดูเลยครับติดตามยังไม่เคยดูเลย
อ้าวแล้วทำไมถึงจะกลับประเทศอะคะ
แม่โทรเรียก
แม่โทรเรียก
ครับ
ดีไหมที่เขาหยุดยิงกันแล้ว
ก็ดีแล้วครับ
ดียังไงอะจ๊ะ
ดีแล้วผมมันหากินอยู่ประเทศไทยได้แล้วครับ มีครับให้เลิกยิ่งเลยครับ ให้อยู่เหมือนเมื่อก่อนนี่แหละถ้าหากินง่ายๆสะดวก
เกิดว่าเขายังไม่เปิดเรามีการวางแผนว่ายังไงกันบ้างอะคะ
นี่ก็มีแต่นั่งรอเรื่อยๆ <laughs> ไม่รู้ว่า
ไม่ติดเราไม่ยิงกันแล้วอะ อย่างน้อยดีใจไหมคะที่
ดีใจพี่ดีใจไม่อยากให้เรื่องมันเงียบ
ไปทำงานในเมืองไทยต่อไหมอะ
หนูกลับค่ะช่วงนี้แบบกระแสมันแรงแล้วก็แม่ก็ให้กลับบ้านก่อน หนูกลับบ้านก่อนนะประมาณเดือน2 เดือนนี่แหละถ้าด่านเขาเปิดก็เข้ามาใหม่
กระแสแรงที่ว่านี่คือยังไงเหรอคะ
คนแก่เนาะเขาก็ดูแต่ข่าวอะไรไม่รู้
และในระหว่างการรอค่ะมีหญิงชาวกัมพูชารายหนึ่งร้องขอความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะนำคุณยายวัย 65 ปีซึ่งเดินทางมารักษาตัวที่จังหวัดสุรินทร์กลับประเทศเนื่องจากช่องทางชายแดนอื่นปิดเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยจึงได้มีการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อส่งต่อผู้ป่วยตามระบบการแพทย์ข้ามแดนแต่หลานก็ไม่มั่นใจนะคะเนื่องจากกลัวว่าจะมีในเรื่องของเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมก็เลยอยู่รอเหมือนกับคนอื่นโดยทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยก็ได้แจ้งว่าหากคุณยายไม่ไหวเนี่ยก็ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่โดยทันทีค่ะ ส่วนทางด้านแม่ค้าชาวไทยที่ขายอาหารใกล้จุดผ่านแดนก็เปิดเผยว่ามีการติดตามสถานการณ์ชายแดนอย่างต่อเนื่องและก็ดีใจที่ทั้งสองประเทศเจรจายุติการหยุดยิงสำเร็จแม้ยังไม่มั่นใจในความจริงใจของอีกฝ่ายแต่ก็หวังให้ทุกอย่างกลับสู่ภาวะปกติเพื่อให้สามารถค้าขายทำมาหากินได้ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจนะถ้าหยุดยิงได้ จะได้
ถ้าเขาหยุดยิงกันได้แล้วจะเกิดยังไงขึ้นกับเรา
ก็จะได้หากินได้สะดวกนิดนึง ค่ะ
เชื่อมั่นไหมคะว่าเขาจะหยุดยิงกันจริง
ก็ไม่เชื่อหรอก50-50
ๆไม่เชื่อฟัง
ค่ะ
ไม่เชื่อฟัง
โอ้ยอย่าให้เราระบุเลย <laughs> ก็เห็นกันอยู่ตามข่าวดูค่ะ
กันหมด
ใช่ใช่ดูข่าวเอาเพราะว่าคนไทยไม่ได้กินหญ้าค่ะกินข้าวมีสมองค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นก็
ประมาณนั้นแหละอยากให้เคลียร์กันให้ได้ให้มันยุติจริงๆพี่น้องประชาชนจะได้หากินได้สะดวกจะได้นอนตาหลับ นอนหลับสบายไม่ต้องไปกังวลอะไร เพราะทุกวันนี้ก็ยังนอนไม่หลับนะยังตื่นอยู่ <laughs> ค่ะ
ทางด้านพันเอกเมธีคำเต็มผู้บังคับการชุดควบคุมกรมทหารพรานที่ 12 กองกำลังบุรพาท่านก็ชี้แจงผ่านสื่อมวลชนนะคะว่าในพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลังบุรพาไม่มีเหตุปะทะเกิดขึ้นและหลังจากการเจรจายุติการหยุดยิงก็ไม่พบว่ามีการเคลื่อนย้ายกำลังพลผิดปกติจากฝั่งกัมพูชาพร้อมขอให้ประชาชนและสื่อมวลชนช่วยเป็นหูเป็นตาหากพบความเคลื่อนไหวที่อาจเป็นภัยต่อความมั่นคงโดยย้ำว่ากำลังพลทหารไทยยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มงวดเพื่อรักษาความปลอดภัยของพื้นที่ชายแดนอย่างเต็มที่